สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่มี่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำข้าวผัดกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจะเป็นข้าวผัดอะไรนั้นตามเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ก็รอบนี้ก็ไม่ค่อยยุ่งยากสักเท่าไหร่ค่ะ แต่เครื่องเยอะนิดนึงนะคะ แต่อร่อยแน่นอนแม่มี่รับประกันความแซ่บค่ะ ไปค่ะ ไปช่วยแม่มี่ทำข้าวผัดกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดสับปะรดกันค่ะ ข้าวผัดสับปะรดนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าข้าวอบสับปะรดก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้สับปะรดเป็นลูกนะคะ ในการทำตกแต่งจานนะคะ เราจะผัดแล้วก็ทานกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบแม่มี่ขอบอกได้เลยนะคะ วัตถุดิบบางตัวถ้าเราไม่มีเราก็เว้นได้นะคะ เราเน้นข้าวกับ วัตถุดิบบางตัวเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือข้าว5ถ้วยนะคะ ข้าว5ถ้วยก็จะได้อยู่3จานนะคะ เมื่อวานทำข้าวผัด ไปแล้วนะคะ5ถ้วยแต่คุณป๋านะคะหิวจัดมากเลยนะคะ กับน้องเบสนะคะ ฟาดกัน2คนนะคะ ทีเดียวเกลี้ยงเลยค่ะแม่มี่ยังไม่ได้ทานเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ จริงๆแล้วเราจะได้อยู่ที่3จานนะคะ จากนั้นก็จะเป็นสับปะรดนะคะ ตัวนี้เป็นสับปะรดไหว้เจ้าเก่าๆเหลือๆนะคะ ตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะตอนนี้ก็วันที่10กว่าหวยจะออกไปอีกรอบนึงแล้วนะคะแม่มี่ก็เอามาผัดนะคะ มันก็จะออกฉ่ำนิดนึงนะคะ จะออกหวานนะคะ ไม่ค่อยอมเปรี้ยวอมหวานแล้วนะคะ แม่มี่ใช้1ลูกนะคะ สับปะรดภูเก็ตเนื้อจะน้อยนะคะ จะเนื้อไม่เยอะนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ พอคำนะคะ ชิ้นเล็กๆ พอคำแบบประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็เนื้อไก่นะคะ ประมาณ2ขีด แม่มี่หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ นี่ค่ะ ลูกเต๋าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หรือใครชอบเป็นแบบ แผ่นๆก็ ซอยได้เลยนะคะแม่มี่หั่นเต๋านะคะ แล้วก็มี หอมหัวใหญ่นะคะ รอบนี้มีหอมหัวใหญ่ติดมาด้วยแม่มี่ใช้อยู่ครึ่งหัวนะคะ จากนั้นก็ จะเป็นพริกนะคะแม่มี่ไม่มีพริกหวานนะคะแม่มี่ใช้พริกหยวกขาวหยวกเขียวแทนนะคะนี่ค่ะ ก็ใช้อยู่2หัวค่ะ2เม็ดเขาเรียกว่า2เม็ดเนาะเนี่ยค่ะปอกเอาไส้ในออกแล้วก็ใช้อยู่เนี้ยค่ะหั่นเป็นชิ้นนะคะแบบนี้เพื่อเพิ่มสีสันเองค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะ ก็จะเป็น หมูหยองหรือไก่หยองก็ได้นะคะอันนี้แม่มี่ทำเป็นเนื้อไก่นะคะแม่มี่ก็ใช้ไก่หยองนะคะมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ เป็นเมนูอาหารหลอกเด็กค่ะแม่มี่เรียกว่าเมนูอาหารหลอกเด็กนะคะเพราะว่าเด็กชอบทานกันมากเลยนะคะจากนั้นก็เป็นกุนเชียงค่ะ หมูหยองกุนเชียงนะคะ แล้วก็ จะเป็นกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวก็เราก็เจียวกันเองนะคะเจียวให้กรอบๆนะคะ ผักชีค่ะกับแตงกวาเอาไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดนะคะ อันนี้จะเป็นอยู่ในส่วนของเอาไว้ตกแต่งค่ะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องตกแต่งนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะโรยหน้านั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นหมูหยองนะคะไก่หยองนะคะหรือว่ากุนเชียงกระเทียมเจียวผักชี แตงกวาแล้วก็เม็ดกาหยีเขาเรียกอะไรนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะอันนี้จะเป็นส่วนของ เครื่องตกแต่งโรยหน้านะคะเวลาเราทำข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะ แม่มี่ใช้ ผงกะหรี่นะคะตราปืนไขว้นะคะตาปืนไขว้จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะหอมมากนะคะผงกะหรี่ตาปืนไขว้ก็ใช้อยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆจะถามว่าเฮ้ยมันจะเค็มไหมมันไม่เค็มนะคะเพราะว่า1สับปะรดจะดูดกลิ่นดูดรสนะคะแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะจะดูดความเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นแม่มี่ก็เลย เนี่ยค่ะ จัดตามนี้เลยนะคะส่วนความหวานนั้นถ้าเพื่อนไม่ชอบหวานนะคะใส่ไปปริมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าแม่มี่ใส่ข้าวเยอะค่ะข้าวก็3จานแล้วนะคะก็เลยใส่วัตถุดิบอยู่ราวๆประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะเราจะทำไปชิมไปนะคะบางทีวัตถุดิบก็ไม่ได้ตายตัวนะคะแม่มี่จะทำแล้วก็ชิมแล้วก็เติมนะคะถ้าเครื่องครบ เราก็โอเค แต่เครื่องขาดเราก็เติมนะคะ แต่ถ้าเครื่องเกินเราก็มีวิธีเพิ่มอีกนิดหน่อยนั่นก็คือเพิ่มข้าวเข้าไปนะคะ ไปค่ะ ไปสู่ขั้นตอนการปรุงกับแม่มี่กันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ แม่มี่จะใช้ น้ำหอมแดงเจียวนะคะ ที่เราเจียวหอมแดงเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปประมาณอยู่3ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ ข้าวผัด3จานน้ำมัน3ช้อนโต๊ะกำลังดีนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ หอมใหญ่ลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ อันนี้ผัดไม่นานนะคะแป๊บๆนะคะ เพื่อฆ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้หอมค่ะ เขาเรียกให้หอม แล้วก็ฆ่ากลิ่นคาวน้ำมันนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่เลยค่ะ เราจะผัดเนื้อไก่ให้สุกก่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็เวลาข้าวลงแล้วเราถึงจะเร่งไฟนะคะ แม่มี่จะ ใช้ข้าวเพิ่งสุกใหม่ค่ะ แม่มี่ไม่มีข้าวเย็นนะคะ ข้าวผัดถ้าหากว่าเป็นเม็ดสวยนี่เราจะใช้ข้าวแบบไหนก็ได้นะคะ ข้าวเย็นข้าวหุงใหม่ก็ได้ค่ะ เราจะไม่เน้นข้าวเละนะคะ ถ้าข้าวเละทำข้าวผัดไม่สวยนะคะ จากนั้นก็จะใส่สับปะรดลงไปเลยนะคะ สับปะรดมันจะคายน้ำนะคะ แม่มี่จะตามด้วยพริกไปด้วยค่ะ แล้วก็ เครื่องปรุงอื่นๆนะคะ เครื่องปรุงทั้งหมดเลยค่ะ แต่เว้น ผงกะหรี่นะคะ เราจะใส่หลังจากที่เราใส่ข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ผัดไปเลยค่ะ เราจะไม่ผัดให้น้ำสับปะรดออกมานะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้าวเละนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ปรึ๊บ ไม่รอช้าหอมๆกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ผัดก่อน1ตลบค่ะ จากนั้นนะคะผงกะหรี่นะคะ ผงกะหรี่ถ้าเหลืองไม่พอเราชอบเหลืองๆมากเราก็เติมอีกได้นะคะแต่แม่มี่ไม่ชอบฉุนนะคะแม่มี่ก็จะใส่แบบผัดปกติให้แค่หอมเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะได้ที่แล้วนะคะ รอข้าวแห้งอีกนิดนึง แม่มี่ก็จะขอชิมรสนะคะ โอเครสนี้ได้แล้วนะคะไม่หวานนะคะ มีความเค็มกลมกล่อมกำลังดีค่ะจากนั้นแม่มี่ก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ แหว เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดสับปะรดของแม่มี่นะคะ รสชาติโอเคลงตัวนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะข้าวผัดสับปะรดของแม่มี่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็นี่ค่ะมีเครื่องอยู่นะคะ แม่มี่ก็ เราจะแต่งจานด้วยแตงกวานะคะ ขออนุญาตใช้มือหยิบนะคะ สักเล็กน้อย นะคะจากนั้นก็นี่ค่ะ กุนเชียงทอดนะคะแล้วแต่ชอบอุตะ นี่ค่ะกุนเชียงทอดนะคะใส่ลงไปแบบนี้เลย ชอบเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะคะ อันนี้เรา จะปล่อยให้พวกคุณชายเขาใส่กันเองนะคะแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ กระเทียม หอมแดงเจียวนะคะ หอมแดงเจียวแบบนี้เลยแหว ชอบอันไหนใส่อันนั้นนะคะ หอมแดงเจียวใส่โรยใส่ให้ทั่ว ตามด้วยหมูหยองค่ะไก่หยองนะคะหมูหยองไก่หยองนะคะเราก็ใส่แบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เม็ดกาหยีหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ สักเล็กน้อย แค่นี้นะคะแม่มี่ซื้อเป็นถุงมา ทอดนะคะ13 บาทแล้วค่ะแพงมากเดี๋ยวเราจะไปซื้อเป็นครึ่งกิโลเป็นกิโลมาแล้วก็ เป็นครึ่งกิโลเป็นกิโลมาทอดให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าการทอด เม็ดกาหยีทอดถั่วอะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่ได้ทอดกันง่ายๆนะคะ มันก็มีเทคนิคการทอดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็แฟบผักชีโรยหน้าค่ะ ให้สวยๆนะคะ ตอนนี้ผักชีก็เริ่มเหี่ยวไปแล้ว <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเมนูต้อนรับคุณป๋ากลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันให้ชัดๆอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดสับปะรดของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก่อนแต่งและหลังแต่งนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือก่อนแต่งนะคะ ผัดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องรสชาตินะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีความ เค็มนิดๆนะคะ หวานหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีความหอมของผงกะหรี่ แล้วก็ เนื้อรสชาติของสับปะรดนะคะ ช่วยทำให้เราไม่รู้สึกเลี่ยนนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็มาแต่งตัวให้แล้วก็กลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใส่เครื่องเคียงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ รสชาติก็ จะเข้มนัวเข้าไปอีกนิดหนึ่งด้วยความหอมของ อร่อยของกุนเชียงนะคะ หอมแดงเจียว แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วย ไก่หยองหรือว่าหมูหยองนะคะ แล้วก็มีความมันของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดสับปะรดของแม่มี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนยาดมยาลมยาหม่องเช่นเคยค่ะ สักนิดสักหน่อยนะคะ สักเล็กน้อยก็ยังดีนะคะ ถือว่าช่วยๆกันไปนะคะ ให้แม่มี่ได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมานะคะ แล้วก็ เมนูอาหารอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ